ล้าง
จะบ้าเหรอปลาทองที่ไหนเขาเลี้ยงหน้า
ไม่ล้างไม่ล้างมาร์คเสร็จแล้วก็
เขาไม่
บ้าน
มาร์ค
ล้างให้
ไม่เขาไม่ได้ล้าง
โทษ
ไปไปนอน
ก็เลี้ยงในตู้
ตบตบตบด้วยตบด้วย ตบ ตบให้มันเข้าเนี่ย
ตบอย่างเงี้ยเหรอเอ้ยให้แล้ว
ไม่
แล้วก็มีเพื่อนจะมีคนเลี้ยงปลากระพงด้วยพี่
ทำไมต้องให้
ไม่ต้องให้
บ้านแพรเคยเลี้ยงปลามังกรเมื่อก่อน
เอ้ยแพงแพงเนาะ
นี่เลี้ยง
ไม่น่าล่ะ
เลี้ยงปลานิลกับปลาตะเพียนเอาไว้กิน
ตัวอย่างเบ้งอ่ะเลี้ยงอยู่สองตัวเมื่อก่อนอ่ะ
มันกินจิ้งจกบ้าปลามังกร
บ้าอันนี้เลี้ยงแบบเลี้ยงคือเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบเล่นๆอ่ะ
เลี้ยงไว้ในบ่อเอาไว้กิน
มันขึ้นมากินเพดานเหรอ
ปลาก็เลี้ยงทีละตัวแต่ว่าเลี้ยงมัน
คือตอนแรกคือตอน
แล้วก็โยนจิ้งจกให้
ตายตัวนึงไง
ตอนแรกพ่อพ่อเพื่อนเจมมันไปแบบปาร์ตี้อะไรเงี้ย
มันกิน บ้านพี่นะบ้านเพื่อนพี่จิ้งจกไม่เหลือสักตัว
แล้วเสร็จปั๊บเหมือนกับเขาเพื่อนพ่อพ่อพ่อก็ตก
เออปลามังกรใช่ปะ
หนังติ๊ก
ตกปลามาใช่ป่ะแล้วเหมือนกับจะเอามาปิ้งอ่ะ
โคตรชอบยิงจิ้งจก
กินแมงสาบด้วยนะ
แล้วเขาก็แบบเออขอขอกลับ
เออยิงแบบ ป้า
มัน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 กินแมง
ขอกลับ
จิ้งจกมาให้ปลามังกรกิน
สาบด้วยนะ
ขอกลับ
มันกินแมงสาบด้วย
ขอกลับบ้านอ่ะแล้วก็มาเลี้ยงในตู้อย่างเงี้ย
กินจิ้งจก
เป็นปลากระพง
อ่า
แล้วจิ้งจกไม่ดิ้นเหรอ
แล้วตัวโคตรใหญ่อ่ะพี่
มันตายแล้วมันจะดิ้นยังไงอะ
ก็มันลงน้ำแล้วมันก็โดนคาบมันเนาะ
ปลามังกรกินจิ้งจก
จริงเหรอ
ชอบชอบเออชอบยิงจิ้งจกมากเมื่อก่อน
ปลามังกรมันแพงไม่ใช่เหรอ
แพงดิ
โอ้ตายแล้วกินจิ้งจก
เพื่อนพี่เลี้ยงเลี้ยงปลาอะไรวะ
นี่เราเอาติ๊กมาก่อนไหม
ที่แถวแถวโรงเรียนผมอะแถวโรงเรียนผมมันจะมีสวนสวนจะมีสวนปลา
เฮ้ยกินหมดเร็วจังเนี่ย
เป็นสวนพวกปลาเนี่ยพวกปลาทองอะ
พอแล้ว ตาย
นี่ปลาปลาตัวนี้แบบมันจะชอบแบบ
พวกปลาเนื้อ มันมีปลาตัวนึงแบบ
ขี้ระแวงตัวเนี้ย
เป็นเหมือนกับเม็ดข้าวโพดเรียงกันอะ
ไอตัวเล็กอ่ะ
ดูตัวนี้สีโคตรสวยเลยดูดิ
ตัวละเป็นแสนเลยผมชอบไปดู
นี่เนี้ยตัวนี้มันขี้ระแวงเนี่ย มันจะคือแบบฟับมันก็รีบลงไปเลย มันเลยผอมกับเพื่อนเนี่ยมันกินไม่เยอะไอ้พวกนี้มันอาบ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 ไอ้ตัวนี้
นี่ ผมตั้งชื่อให้ตัวหนึ่งนี่ ไอตัวอ้วนสุดเนี่ยชื่อซิมบ้า
ครูบอกให้เข้านอนกันได้แล้วนะคะ
เอออย่าเวอร์เข้านอนได้แล้ว
ไปนอนกันได้แล้วค่ะ
ตัวอ้วนสุดเนี่ยชื่อซิมบ้าพี่
ไป
พี่ตั้งชื่อให้ตัวไหน
เฮ้ยแกโทรศัพท์ฉันอยู่ไหนอะ
ไม่มีชื่อ พี่ชื่อไอ้บ๊อบหมดทุกตัว
บ้าเหรอ
เจมเจมกินนมแล้วเอาไปทิ้งด้วยนะ
เฮ้ยตัวนี้มันไม่ เป็นยังไม่หายนี่
หัวหมึกเลยอ่ะ
ยังไม่มีใครเอายา
มันหายยังเป็น
เกี่ยว
มา
ไอไอ
อะไรกับแผ่นมาร์กหน้า
แต่ทำท่าทำให้ผมเปียกแล้วหัวแว่
อ๋อเราไม่บอกไม่มีใครบอกอ่ะ
มันหายยังที่เป็นสีขาวๆ
ยัง
แค่ว่ามานอนกันเถอะ เอาวอลเล็ตไปเก็บ
ทำไมมันไม่ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวก็ลดทำบ่อยๆมันก็ลด
มีเธอ เสมอ